ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
ป้ายคำสั่งสีทองอยู่ในมือดวงตาของกู่โซ่เปล่งประกายเมื่อจ้องมองหลินต้งที่หยิบไปอย่างเฉยเมยใบหน้าชราไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในใจแอบตกตะลึงไปเหมือนกันเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นปลาย และช่องว่างของขุมพลังระหว่างเขากับหลินต้งก็นับว่ากว้างมากหากเป็นจอมยุทธธรรมดาหรือแม้แต่พวกกู่เมิ่งฉีคงจะทนไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ชายหนุ่มที่ยืนตรงหน้ากลับทำราวกับแรงกดดันคลื่นหยวนที่ส่งผ่านไม่สามารถทำอะไรได้นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครทำได้เลยเจ้าหนุ่มนี่ดวงตาของกู่โซ่เปล่งประกายเจิดจ้าก่อนจะจางลง เขามองหลินต้งด้วยสายตาพิเคราะห์ไม่แปลกเลยที่หลินต้งกล้าบอกว่ามีโอกาสชนะสินถูเจียได้ถึง5ส่วนดูเหมือนว่าความสามารถจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆกู่ยุนเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆก็จ้องมองภาพนี้ด้วยความทึ่งจัด เขารู้ดีว่าแรงกดดันคลื่นหยวนของกูโซ่แข็งแกร่งเพียงใดแม้กระทั่งเขาที่อยู่ระยะปลายสุดของขั้นต้นยังไม่สามารถต้านแรงกดดันได้ง่ายดายเหมือนกับที่หลินต้งทำ เสี่ยวเยียนครั้งนี้เจ้าหาผู้ช่วยได้ดีจริงๆกู่โซ่เอียงหัวไปทางกู่เยียนกับกู่เมิ่งฉีเอ่ยเสียงนุ่มนวลเขาทรงพลังมากจริงๆเจ้าค่ะกู่เมิ่งฉีเอ่ยพลางพยักหน้า ดวงตาดอกท้ออัดแน่นด้วยความอยากรู้เมื่อมองไปที่ร่างชายหนุ่มตรงหน้าใครจะรู้ว่าพลังต่อสู้ของเขาจะมีมากขนาดไหนหากเขาปลดปล่อยออกมาจนหอมอดอ ใบหน้าสง่างามและเยือกเย็นของกู่เยียนเผยรอยยิ้มออกมาเช่นกันขณะที่มองหลินต้งด้วยความรู้สึกซับซ้อน ไม่มีใครคิดเลยว่าชายหนุ่มที่นางเห็นเป็นเศษปุ๋ยและไม่มีทางหายจากอาการบาดเจ็บจะกลายเป็นผู้กอบกู้ตระกูลกู่ได้ ฮ่าฮ่าสหายน้อยหลินต้งตระกูลกู่คงต้องพึ่งเจ้าครั้งใหญ่ในศึกชุมนุมวรยุทธ์ครั้งนี้อาการตกตะลึงในใจของกู่โซ่ค่อยๆจางหายไปก่อนที่เขาจะหัวเราะในลำคอด้วยน้ำเสียงใจดีแล้วเงื่อนไข หลินต้งถามด้วยรอยยิ้มหากตระกูลกู่เป็นผู้ชนะจริงๆ1 ใน 3 สิทธิ์ของหอคอยสิงคลีจะเป็นของเจ้าขอบคุณมากหลินต้งเอ่ยขณะลอบถอนใจอย่างโล่งอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนับว่าดีเยี่ยมจริงๆศึกชุมนุมวรยุทธจะเริ่มวันพรุ่งนี้สหายน้อยหลินต้งไปพักผ่อนก่อนเถอะกูโซ่เอ่ยด้วยรอยยิ้มหลินต้งงบยักหน้ายกมือขึ้นคำนับทุกคนไม่พูดอะไรต่อเขาก็หันหลังเดินจากไป ขณะที่กำลังหันกลับไม่มีใครสังเกตเส้นสีดำเล็กๆที่จางหายภายใต้ผิวหนังของเขาอย่างเงียบเชียบเลยคลื่นเซิงเฉวียนระยะปลายสุดนับว่ากู่โซ่ทรงพลังมาก พลังที่เขาแสดงออกมาเหนือกว่าผู้ดูแลหอทั้งสี่ของสำนักเต๋าเสียอีกแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางบางคนยังพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะต่อต้านแรงกดดันคลื่นหยวนที่แผ่ออกมาเนื่องจากขุมพลังของเขา แต่น่าเสียดายที่แรงกดดันเหล่านี้ไม่มีผลกดดันอะไรมากกับหลินต้งที่ครอบครองตราประทับเทวลิขิตกลืนกินอยู่ในมือ ในหอประชุมกลุ่มคนตระกูลกู่มองหลินต้งเดินจากไปก่อนจะกระซิบกระซาบกันความไร้กังวลที่หลินต้งรับป้ายคำสั่งภายใต้แรงกดดันของกู่โซ่ไปอย่างง่ายดายทำให้พวกเขาตกตะลึงและประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด หลินต้งฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆเขามีชาติกำเนิดมาจากไหนกัน ก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟงเลย กูโซ่เอ่ยด้วยรอยยิ้มบาง ผู้อาวุโสกูโซ่ท่านเชื่อว่าเขาสามารถประมือกับเสินถูเจียได้จริงๆหรือขอรับกูยุนเทียนเอ่ยเสียงเบา ก็ไม่กล้าบอกแบบนั้นหรอกไอ้เด็กบ้าเสินถูเจียไม่ได้รับมือด้วยง่ายๆแต่อย่างน้อยหลินต้งก็เป็นกำลังเสริมที่มีฝีมือดีเหมาะสมยิ่งกว่าหมัวเทาซะอีกกูโซ่ตอบพลางสั่นหัวดวงตาหรี่ลงขณะที่พึมพำสำหรับที่เขาจะสู้กับเสินถูเจียได้หรือเปล่าเราจะได้รู้ตอนที่พวกเขาประมือกันข้าหวังว่าคำพูดของเขาจะเป็นจริงหากเขาสามารถช่วยให้ตระกูลกู่ได้รับชัยชนะ แล้วจะมีเรื่องเสียหายอะไรในการให้สิทธิ์แก่เขาล่ะกู่ยุนเทียนพยักหน้ามองตามร่างของหลินต้งที่หายลับตาไปในระยะไกลขณะเม้มปากบางทีศึกชุมนุมวรยุทธ์ครั้งนี้คงจะน่าสนใจมาก น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถเข้าร่วมประลองได้ วันรุ่งขึ้นเมื่อแสงตะวันอบอุ่นสาดส่องบรรยากาศบนเกาะอู่หุ้ยที่กว้างใหญ่ก็คุโชนและรุ่มร้อนฉับพลันเสียงอื้ออึงประโคมมาบรรจบกันพุ่งสู่หมู่เมฆประตูที่ปิดสนิทถูกแง้มออก หลินต้งเดินออกมาจากข้างในอย่างเชื่องช้าขณะกำลังเดินก็เห็นกู่เยียนกู่เมิ่งฉีและคนอื่นๆกำลังรอเขาอยู่ที่สวนหน้าเรือนแล้วแสงอาทิตย์ฉาบฉายบนร่างระหงของสตรีสองนาง รัศมีอ่อนจางทำให้พวกนางดูงดงามเหนือคำบรรยายหลินต้งใกล้ถึงเวลาแล้วเราไปกันเถอะเมื่อนางเห็นชายหนุ่มเดินออกมาจากห้องรอยยิ้มอ่อนโยนก็ผุดบนใบหน้างดงามของกู่เมิ่งฉีพร้อมกับเอ่ยถามเสียงนุ่มนวล อีกอย่างรบกวนช่วยดูแลพวกเราในศึกชุมนุมวรยุทธ์ครั้งนี้ด้วยหลินต้งอึ้งไปก่อนที่จะเข้าใจเขาเอ่ยถามอย่างประหลาดใจพวกเจ้าก็เข้าร่วมศึกชุมนุมวรยุทธ์ด้วยหรือใช่สิ ทุกตระกูลต้องส่งตัวแทน3คนสำหรับการประลอง สำหรับตระกูลกู่ก็เป็นเรา3คนไง กู่เมิ่งฉีตอบด้วยรอยยิ้มบางหลินต้องรับทราบจากนั้นก็ตอบด้วยรอยยิ้ม งั้นพวกเราก็ต้องพุ่งไปให้ถึงเป้าหมายรวมกันในครั้งนี้นะ ตราบใดที่หลินต้งไม่ว่าอะไรที่เราจะเป็นตัวถ่วงนะ กู่เมิ่งฉีตอบด้วยรอยยิ้มไม่พูดพร่ำนางก็หมุนตัวกลับเดินนำหน้าไปข้างนอก เบื้องหลังหลินต้งกับกู่เยียนเดินตามไปอย่างรวดเร็ว ใจกลางเกาะหูหุ้ย มีเป็นภูเขายักษ์ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า ตอนนี้ที่ภูเขาเต็มไปด้วยเสียงอื้ออึงที่ตื่นเต้นและรุ่มร้อนของฝูงชน บนยอดเขามีลานโล่งจำนวนมากถูกจัดเตรียมไว้ ช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจและยิ่งใหญ่นัก เมื่อกลุ่มหลินต้งไปถึงยอดเขาบริเวณใกล้เคียงก็เต็มไปด้วยฝูงชนจำนวนมหาศาลแล้ว เสียงเหาะวูบไหวดังขึ้นบนท้องฟ้าเป็นครั้งคราว ร่างคนร่อนลงมาราวกับฝูงตั๊กแตน การเริ่มต้นของศึกชุมนุมวรยุทธ์ไม่ได้เป็นการแสดง นี่คือการแข่งขันระหว่างจอมยุทธดังนั้น5ตระกูลใหญ่จะสามารถสังเกตเห็นจอมยุทธเหล่านี้และเชิญพวกเขามาเป็นผู้พิทักษ์หรือรั้งตำแหน่งของตระกูล5คนที่ได้รับตำแหน่งจะได้รับการดูแลอย่างดี ดังนั้นจอมยุทธหลายคนหวังที่จะอยู่ในสายตาของ5ตระกูลใหญ่ การมีกำลังเสริมแข็งแกร่งเป็นผลดีในทะเลล้วนมัว ยิ่งกว่านั้นทางตระกูลจะมอบทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการฝึกยุทธให้พวกเขาด้วย กลุ่มหลินต้งพลิ้วตัวลงบนยอดเขาแล้วเดินไปยังที่นั่งของตระกูลกู่ ระหว่างนี้กู่เมิ่งฉีก็ยิ้มบางให้กับหลินต้งพลางอธิบายรายละเอียดของศึกชุมนุมวรยุทธ์ให้ฟังหลายเรื่อง ขณะที่รับฟังสายตาของหลินต้งก็เป็นประกายพร้อมกับยิ้มบางและพยักหน้า แต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา ดูจากท่าทีแล้วเหมือนเขารับรู้ว่ากู่เมิ่งฉีพยายามชักชวนเขาเข้ามาอยู่ในตระกูล เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเขาความผิดหวังเล็กๆก็ฉายผ่านดวงตาของกู่เมิ่งฉีคำพูดเริ่มรัวเร็วมากขึ้น ทั้งกลุ่มมาถึงที่นั่งสำหรับตระกูลกู่แล้ว กู่ยุนเทียนที่มีใบหน้าซีดขาวก็ยืนขึ้นประสานมือทักทายหลินต้ง ขณะที่กำลังจะเอ่ยอะไรสายตาก็กวาดมองรอบด้านก่อนที่ใบหน้าของเขาจะค่อยๆดูน่าเกลียดไป หลินต้งมองตามสายตาของกู่ยุนเทียนไปยังกลุ่มคนขนาดใหญ่ไม่แพ้กันเคลื่อนเข้ามาในระยะใกล้ภายในกลุ่มเขามองเห็นคนหน้าคุ้นอย่างเว่ยซงพวกตระกูลเว่ยหลินต้งพึมพำพร้อมกับดวงตาที่หรี่ลง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมสีหน้าของกู่ยุนเทียนถึงดูน่าเกลียดไป สายตาของหลินต้งกวาดมองเว่ยซงและหยุดอยู่ข้างๆตรงนั้นมีคนสองคนยืนอยู่คนหนึ่งสวมชุดสีเทาหลังพาดดาบขนาดใหญ่ไว้ รังสีจากอาวุธที่น่ากลัวแผ่ออกมาเห็นได้อย่างเลือนราง หลินต้งมองชายที่แบกดาบก่อนจะเบนมองชายอีกคน เขาคนนี้ดูท่าทางปวกเปียกรูปลักษณ์ที่ปรากฏของค่อนข้างธรรมดา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่กลับทำให้คนมองรู้สึกมืดมนและเย็นเยือกส่งผลให้เขาดูราวกับอสรพิษที่ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้า สายตาของหลินต้งกวาดไปทั่วร่างทั้งสองพร้อมกับดวงตาหรี่แคบลง เขาสามารถรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังมหาศาลไหลบ่าออกมา ดูจากท่าทางแล้วพวกเขาเป็นตัวปัญหาแน่นอน ชายคนที่พาดดาบคือเว่ยเจินแห่งตระกูลเว่ย เขาเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนรุ่นใหม่ของตระกูลเว่ย ทักษะที่เชี่ยวชาญคือดาบภูเขาแห่งตระกูลเว่ยที่ฝึกไปถึงจุดที่สมบูรณ์แบบแล้ว เสียงนุ่มนวลของกู่เมิ่งฉีค่อยๆดังขึ้น และไม่ใช่เรื่องยากที่หลินต้งจะสัมผัสได้ถึงไอ้มืดครึ้มในน้ำเสียงนั่น แล้วอีกคนละหลินต้งงบยักหน้าเบาๆถามเสียงนุ่ม อีกคอนอ กู่เมิ่งฉีมองไปที่ชายหนุ่มที่มีท่าทีถ่อมตัวข้างๆเว่ยเจิน คิ้วสีอำพันขมวดเข้าหากัน มันคือหอกวิญญาณเฉินลัวศิษย์ลำดับหนึ่งของมารเฒ่ากระดูก กู่ยุนเทียนเป็นคนเอ่ยออกมาขณะที่ใบหน้ามืดครึ้มลง เขาถูแผ่นอกขบฟันแน่นก่อนเอ่ยต่อ การบาดเจ็บของข้ามาจากฝีมือมัน กู่เมิ่งฉีกับกู่เยียนกำมือแน่น เพลิงโทสะปะทุขึ้นในดวงตาของพวกนาง ศิษย์ลำดับหนึ่งของมารเฒ่ากระดูก คิ้วของหลินต้งขมวดเข้าหากันเมื่อมองกู่เยียน นี่หมายความว่าเฉินหลัวก็เป็นศิษย์พี่ของสูหยุนสินะ หลินต้งเงยหน้าขึ้นมองไปอีกฝ่ายก็เหมือนจะรับรู้เขาหันหน้ามาสบสายตากับหลินต้ง ครู่ต่อมารอยยิ้มคลี่กว้างอย่างเกินพอดี เขาเหยียดนิ้วออกปาดไปที่ลำคอของหลินต้งที่อยู่ไกลออกไป เสียงส่งผ่านโสตประสาทเบาๆหลินต้งข้าจะเอาชีวิตแกสังเวยให้ศิษย์น้อง หลินต้งหรี่ตาลงบังเอิญจริงที่ศัตรูชอบมาเจอกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ